ได้เลยครับผมมาจากแปลงสคริปต์นี้เป็นภาษาไทยทั้งหมด โดยคงรูปแบบเหมือนเดิมคือมี hook เร็ว สามสิบ วินาที intro ช่อง GearHub และความยาวประมาณ หนึ่งพันสองร้อย คำ ลองจินตนาการว่าคุณกำลังได้เห็นเหตุการณ์ประวัติศาสตร์ เมื่อชาติหนึ่งก้าวสู่อนาคตขององค์การป้องกันน่านฟ้าอย่างเต็มตัว ในปี สองพันยี่สิบห้า ประเทศเบลเยียมและบริษัทยักษ์ใหญ่ด้านการบินทหารอย่าง Lockheed Martin ได้เฉลิมฉลองการส่งมอบเครื่องบินรบ F สามสิบห้า เอ Lightning ไอ ไอ ลำแรกให้กับกองทัพอากาศเบลเยียม เครื่องบินขับไล่เจเนเรชันที่ ห้า ที่สามารถล่องหนต่อเรดาร์มีพลังการรบที่เหนือชั้นและราคาที่ทำให้ทั้งโลกหันมาจับตามอง นี่ไม่ใช่เพียงการจัดซื้อทางทหารธรรมดา แต่คือหมุดหมายทางเทคโนโลยีที่จะเปลี่ยนสมดุลทางอากาศในยุโรปไปตลอดกาล และวันนี้ที่ GearHub เราจะเล่าให้คุณฟังทุกเรื่องราวเกี่ยวกับพิธีนี้ ความสามารถของ F สามสิบห้า ผลกระทบต่อเบลเยียม และแน่นอนราคาที่แท้จริงของสัตว์ร้ายแห่งท้องฟ้าลำนี้ ยินดีต้อนรับสู่ GearHub ช่องของคุณที่เจาะลึกเรื่องเทคโนโลยีทางทหาร ที่เราจะพาคุณสำรวจเครื่องจักรป้องกันประเทศที่ทรงพลังที่สุดในโลก ถ่ายทอดข้อมูลเชิงลึกเรื่องราวน่าสนใจและการวิเคราะห์เชิงกลยุทธ์หากคุณหลงใหลในเครื่องบินรบรถถังและนวัตกรรมที่เปลี่ยนโฉมสงครามยุคใหม่ กดติดตามพร้อมกดกระดิ่งไว้เลยจะได้ไม่พลาดทุกคลิปใหม่ พิธีส่งมอบจัดขึ้นที่เมืองฟอร์ตเวิร์ธ รัฐเท็กซัสในโรงงานผลิตของ Lockheed Martin ซึ่งถือว่าเป็นสายการผลิตเครื่องบินขับไล่เจเนเรชันที่ ห้า ที่ล้ำสมัยที่สุดของโลกภายในงานมีทั้งเจ้าหน้าที่ระดับสูงจากรัฐบาลเบลเยียม นายทหารกองทัพอากาศและผู้บริหารของ Lockheed เข้าร่วมเพื่อเป็นสักขีพยานในการปล่อยตัว F สามสิบห้า เอ ลำแรกของเบลเยียมออกจากสายการผลิต เหตุการณ์นี้ไม่ใช่เพียงสัญลักษณ์ แต่คือการเปิดฉากยุคใหม่ในการป้องกันน่านฟ้าของประเทศ ที่ก่อนหน้านี้ต้องพึ่งพา F สิบหก เครื่องบินรบที่ประจำการมากว่า สี่สิบ ปี F สามสิบห้า เอ มีชื่อเสียงในเรื่องเทคโนโลยีล่องหน ทำให้มันสามารถปฏิบัติการในพื้นที่ที่เต็มไปด้วยภัยคุกคามได้อย่างแทบมองไม่เห็นบนเรดาร์ นอกจากนี้ยังบรรจุระบบเซ็นเซอร์ขั้นสูง ระบบสื่อสารแบบเรียลไทม์และสามารถเชื่อมโยงเครือข่ายกับเครื่องบินรบลำอื่น โดรนและระบบภาคพื้นดินได้พูดได้ว่ามันไม่ใช่เพียงเครื่องบินรบแต่คือแพลตฟอร์มรวบรวมและกระจายข้อมูลที่ทำให้กองทัพที่ครอบครองมันมีพลังทวีคูณ สำหรับเบลเยียมนี่คือการก้าวกระโดดครั้งใหญ่ในฐานะสมาชิก NATO ประเทศจำเป็นต้องยกระดับฝูงบินเพื่อให้ทันกับมาตรฐานการป้องกันร่วมของพันธมิตร แม้ว่า เอฟ สิบหก จะยังมีประสิทธิภาพแต่ก็ไม่อาจทัดเทียมกับเครื่องบินรบเจเนอเรชันที่ ห้า อย่าง เอส ยู ห้าสิบเจ็ด ของรัสเซียหรือ เจ ยี่สิบ ของจีนได้การเลือก F สามสิบห้า เอ ทำให้เบลเยียมเดินหน้าไปในทิศทางเดียวกับเนเธอร์แลนด์ นอร์เวย์เดนมาร์ก และอิตาลีที่ใช้งานรุ่นนี้อยู่แล้ว ซึ่งสร้างความเข้ากันได้สูงสุดในยุโรป เมื่อพูดถึงราคานี่คือจุดที่หลายคนสนใจราคาต่อหนึ่งลำของ F สามสิบห้า เอ อยู่ที่ประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบ ล้านดอลลาร์สหรัฐขึ้นอยู่กับออปชั่นและสัญญาเสริม สำหรับเบลเยียมข้อตกลงรวม สามสิบสี่ ลำพร้อมระบบฝึกจำลองการสนับสนุนด้านโลจิสติกและอุปกรณ์เสริมรวมมูลค่าราว สี่พัน ล้านยูโรเป็นการลงทุนครั้งมหาศาลแต่แลกมาด้วยเครื่องบินรบล้ำยุค การสร้างงานในประเทศและการเป็นส่วนหนึ่งของเครือข่ายป้องกันโลก ในพิธีเจ้าหน้าที่ Lockheed Martin กล่าวย้ำว่า F สามสิบห้า เอ ไม่ใช่แค่เครื่องบินแต่คือหัวใจของระบบป้องกันแบบบูรณาการ ขณะที่ฝ่ายเบลเยียมเองยืนยันว่าการซื้อครั้งนี้ทำให้ประเทศก้าวสู่การเป็นผู้นำด้านเทคโนโลยีใน NATO เพิ่มบทบาทในเวทีภูมิรัฐศาสตร์ สิ่งที่ได้จึงไม่ใช่เพียงแค่กำลังรบ แต่รวมถึงอิทธิพลทางการเมืองด้วย แล้วอะไรที่ทำให้ F สามสิบห้า พิเศษ อันดับแรกคือความสามารถล่องหนที่ลดลายเซ็นเรดาร์ได้อย่างมหาศาล อันดับสองคือเรดาร์แอน เอ พี จี แปดสิบเอ็ด เอ อี เอส เอ ที่ให้การรับรู้สถานการณ์แบบเหนือชั้น สามารถตรวจจับและติดตามภัยคุกคามในระยะไกล อันดับสามคือการรองรับอาวุธยุคใหม่ ตั้งแต่มิสไซล์ เอ ไอ เอ็ม หนึ่งร้อยยี่สิบ เอ เอ็ม อาร์ เอ เอ เอ็ม ไปจนถึงระเบิดนำวิถีความแม่นยำสูง และอันดับสุดท้ายคือความสามารถในการรบแบบเครือข่าย ที่ทำให้มันกลายเป็นศูนย์กลางของสนามรบดิจิทัล ห้องนักบินของ F สามสิบห้า ก็ถือว่าล้ำที่สุดเช่นกันด้วยระบบดิจิทัลเต็มรูปแบบและหมวกนักบินแบบเสมือนจริงที่ฉายข้อมูลโดยตรงบนกระบังตาหมวกแต่ละใบมีราคาประมาณ สี่แสน ดอลลาร์และเปลี่ยนวิธีที่นักบินบังคับเครื่องบินโดยสิ้นเชิง ผลประโยชน์ยังส่งไปถึงอุตสาหกรรมเบลเยียมด้วย เมื่อหลายบริษัทท้องถิ่นมีส่วนร่วมในกระบวนการจัดหาและซ่อมบำรุง สร้างโอกาสทางเศรษฐกิจและความร่วมมือระยะยาวกับสหรัฐอเมริกา แน่นอนโครงการ F สามสิบห้า ไม่ได้ไร้ข้อกังขาหลายฝ่ายวิจารณ์เรื่องค่าบำรุงรักษาที่สูง และปัญหาทางเทคนิคตั้งแต่เริ่มต้น บางคนตั้งคำถามว่าประเทศเล็กอย่างเบลเยียมจำเป็นต้องมีเครื่องบินรบขั้นสูงขนาดนี้หรือไม่ แต่ท่ามกลางภัยคุกคามโลกยุคใหม่ การไม่ลงทุนก็อาจเป็นความเสี่ยงยิ่งกว่า สำหรับการปฏิบัติการจริงนักบินและเจ้าหน้าที่ภาคพื้นดินของเบลเยียมจะได้รับการฝึกอย่างเข้มข้น เครื่องบินล็อตแรกจะประจำการที่ฐาน NATO ชั่วคราวก่อนกลับไปที่ประเทศเองคาดว่าในช่วงสิ้นทศวรรษนี้ฝูงบินจะพร้อมรบเต็มกำลังและแทนที่ เอฟ สิบหก อย่างสมบูรณ์ และเมื่อมองในมุมยุทธศาสตร์ด้วยราคาต่อลำราว แปดสิบห้า ล้านดอลลาร์ F สามสิบห้า ไม่ใช่เพียงแค่เครื่องบินรบแต่เป็นอาวุธแห่งการยับยั้งศัตรู ไม่มีคู่ต่อสู้คนไหนอยากเสี่ยงเจอกับเครื่องบินที่แทบจะมองไม่เห็น และติดตั้งอาวุธทันสมัยที่สุด ดังนั้นพิธี rollout F สามสิบห้า เอ ลำแรกของเบลเยียมจึงไม่ใช่แค่การฉลองแต่มันคือการประกาศก้าวสู่ยุคใหม่ของกองทัพอากาศ และเป็นหลักฐานว่าโครงการนี้ของ Lockheed Martin แม้จะถูกวิจารณ์แต่ก็ได้รับความเชื่อมั่นจากพันธมิตรสำคัญทั่วโลก โดยสรุป F สามสิบห้า เอ ลำแรกของกองทัพอากาศเบลเยียมไม่ได้เป็นแค่เครื่องบินแต่คือคำประกาศถึงอำนาจเทคโนโลยีและความร่วมมือระดับนานาชาติการลงทุนหลายพันล้านยูโรที่กำลังเขียนอนาคตใหม่ให้ท้องฟ้ายุโรป และแสดงให้เห็นว่าเบลเยียมพร้อมแล้วที่จะยืนอยู่แถวหน้าขององค์การป้องกันโลก คุณอยากให้ผมทำห้าชื่อวิดีโอแบบคลิกได้บวกคำอธิบายบวกแฮชแท็กเป็นภาษาไทยสำหรับวิดีโอนี้ด้วยไหมครับ ได้เลยครับผมมาจากแปลงสคริปต์นี้เป็นภาษาไทยทั้งหมด โดยคงรูปแบบเหมือนเดิมคือมี hook เร็ว สามสิบ วินาที intro ช่อง GearHub และความยาวประมาณ หนึ่งพันสองร้อย คำ ลองจินตนาการว่าคุณกำลังได้เห็นเหตุการณ์ประวัติศาสตร์ เมื่อชาติหนึ่งก้าวสู่อนาคตขององค์การป้องกันน่านฟ้าอย่างเต็มตัว ในปี สองพันยี่สิบห้า ประเทศเบลเยียมและบริษัทยักษ์ใหญ่ด้านการบินทหารอย่าง Lockheed Martin ได้เฉลิมฉลองการส่งมอบเครื่องบินรบ F สามสิบห้า เอ Lightning ไอ ไอ ลำแรกให้กับกองทัพอากาศเบลเยียม เครื่องบินขับไล่เจเนเรชันที่ ห้า ที่สามารถล่องหนต่อเรดาร์มีพลังการรบที่เหนือชั้นและราคาที่ทำให้ทั้งโลกหันมาจับตามอง นี่ไม่ใช่เพียงการจัดซื้อทางทหารธรรมดา แต่คือหมุดหมายทางเทคโนโลยีที่จะเปลี่ยนสมดุลทางอากาศในยุโรปไปตลอดกาล และวันนี้ที่ GearHub เราจะเล่าให้คุณฟังทุกเรื่องราวเกี่ยวกับพิธีนี้ ความสามารถ